สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีรถกระบะใหม่จากตรีเพชรอีซูซุเซลมานำเสนอนะครับกับ Isuzu D-Max X-Series ในครั้งนี้เขามาพร้อมกับคอนเซปต์แรงทะลุเวิร์ดนะครับสำหรับ X-Series ที่เปิดใหม่ในครั้งนี้สองรุ่นครับหนึ่งรุ่นแรกนั่นก็คือตัว Isuzu D-Max X-Series รุ่น Speed จะเป็นตัวเตี้ยครับในรุ่นสองประตูแล้วก็ในส่วนของสี่ประตูนะครับส่วนอีกหนึ่งรุ่นจะเป็นของ Highlander นะ Highlander ก็มีเหมือนกัน Highlander จะมีทั้งตัวของแคปแล้วก็สี่ประตูเช่นเดียวกันแต่ทีนี้ครับการตกแต่งใหม่ในครั้งนี้ของ X-Series มี detail ไม่น้อยเลยนะฮะสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตัว Speed นะท่านผู้ชมนะก็จะเห็นนะครับกระจังหน้าที่เขาเน้นความดุดันจากสีแดงชุดกระจังหน้าลายใหม่พร้อมกับ aero part รอบๆคันนะจากตัวทั้งของกันชนหน้าและกันชนหลังที่เพิ่มเข้ามา และเด็ดนะครับในตัว D-Max ยังไม่ได้ทำออกมานะกับตัวชิ้นข้างในส่วนของตัวของประตูนะครับที่ทำเป็นลายเส้นเว้าเข้าไปในตัวรถถือว่าเป็นการปรับปรุงครั้งใหม่นอกจากนี้ยังมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับที่เป็นสติกเกอร์ประจำรุ่นของเขาล้อนะครับเป็นสี gloss black ขนาด สิบหก นิ้วลวดลายใหม่ที่แต่งเติมเข้ามาสำหรับตัว X-Series ภายในก็มีการปรับปรุงพอสมควรนะครับเน้นสีแดงทั้งตัวคอนโซลทั้งตัวเบาะนั่ง เบาะเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบ bucket seat แล้วก็มีอย่างนี้ฮะมีการปักฉลุในส่วนของ X-Series อยู่ที่ตัวเบาะเลยนะครับตัวของจอ มาตรวัดก็เปลี่ยนใหม่และตัวจอกลางตรงนี้แปดนิ้วนะครับใช้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ในส่วนของ Apple CarPlay ทั้ง Highlander และก็ Speed ในส่วนของ X-Series นั้นจะมีขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแต่ตัวเกียร์เนี่ยก็แล้วแต่ทั้งตัวของ automatic หก speed แล้วก็ตัวของเกียร์ธรรมดา สำหรับ Highlander นะครับก็มีการปรับปรุงเช่นเดียวกันด้านหน้านั้นก็เน้นสีแดงในรูปแบบของ Speed ทั้งกันชนหน้ากันชนหลังและก็หน้ากระจังรวมถึงลวดลายของสติกเกอร์ที่มีการปรับปรุงเข้ามาใหม่นะครับล้อเป็นสี gloss black เหมือนกันขนาด สิบแปด นิ้วในส่วนของ Highlander นั้นเป็นกระบะยกสูงนะฮะก็มีความเสริมแกร่งให้กับตัวรถนะครับภายนอกเนี่ยปรับปรุงรูปลักษณ์ประมาณนี้แต่ภายในเนี่ยในส่วนของเบาะในส่วนของคอนโซลก็มีความดุดันเพิ่มมากขึ้นครับเบาะนั่งมีการระบายความร้อนในรูปแบบของเป็นเบาะ Coolmax นะครับที่ไม่มีการสะสมความร้อนในตัวเบาะในส่วนของ Paddle Shift ก็มีเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อการสนุกสนานในการขับขี่ปรับลดตำแหน่งเกียร์เองได้ถึงหกจังหวะเลยทีเดียวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์รูปแบบเดียวกันนะครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเช่นเดียวกันแต่ในส่วนของตัว ชุดมาตรวัด ตัวของ Highlander นั้นจะล้ำสมัยกว่าเพราะมีการออกแบบจอแสดงผลในรูปแบบสามมิตินะจอกลางก็แปดนิ้วใหม่เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับทั้งสองรุ่นกับ X Series นะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Speed และตัว Highlander จะแยกอย่างนี้ ย่อยมาทั้งหมดประกอบไปด้วยห้ารุ่นสอง body ครับในส่วนของตัวสองประตูแบบมี cab แล้วก็ในส่วนของตัวสี่ประตูนะครับตัวของ Speed ราคาเริ่มต้นที่ Isuzu ตั้งไว้นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับส่วน Highlander ครับราคาเซ็ตไว้ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ถ้าคุณเห็นสีขาวที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นสีพิเศษครับสีพิเศษเนี่ยมีค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทซึ่งถ้ารวมกันแล้วนะครับราคาของรถ Highlander ตัวท็อปพร้อมกับสีพิเศษจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาทครับก็ตรงนี้นะครับรับชมได้ตัวจริงนะครับกับ X Series แรงทะลุเวิร์สทุกโชว์รูมของ Isuzu ทั่วไทยนะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Isuzu X-SEries ที่เปิดตัวใหม่ในครั้งนี้ครับ